เจกับเบนคุยกัน เจบอกเบน I really need your help เบนฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอมากเลย ทีนี้เบนก็พูดอะไรเนาะ71 72 เดี๋ยวครูขอดู 72 ก่อนนะ เจก็พูดต่อว่า but I have to go to the bank by 10 แต่ฉันต้องไปธนาคารตอน 10 โมง เบนเลยบอก it's 5 to 10 now ตอนนี้ก็ 5 to 10 กี่โมงคะ 5 ก็คือ 5 อีก 5 นาที จะถึง 10 โมง 9โมง55 ตอนนี้มัน 9โมง55 แล้วนะ แต่เขามีนัดตอน 10 โมงใช่ไหม Yes, that's why ใช่ก็นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ that's why I asked นั่นแหละฉันถึงถาม เบนก็พูดต่อ โอเค my bike is over there, let's go อ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ bike อ่ะ bicycle เนาะจักรยานอยู่ตรงนั้น let's go ไปกันเถอะ เจก็บอก oh thanks a lot มีประมาณนี้ ไปดูข้อ 71 เลยนะ 71 เมื่อตะกี้เจบอกว่าต้องการความช่วยเหลือ 71 ระหว่าง what do I want ฉันต้องการอะไร ไม่เอา What's concern concern มันแปลว่าห่วงใยกังวล เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ ไม่รู้เหมือนกัน ข้อ 3 What's the matter โอ้ยอันนี้เป๊ะมากค่ะ มีอะไรหรอ เป็นอะไรหรอ นะคะ ข้อ 4 What do you mean อันนี้ตัดทิ้งไปโดยด่วนเอาข้อ 3 เหมือนกันไหม ทีนี้เจก็ต้องบอกแล้วนะว่ามีปัญหาอะไร ระหว่างข้อ 1 My bike breaks My bike is breaking up ใช้4ตัวก็จะบอกว่าจักรยานพังเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าพังแบบ break เนี่ยมันใช้ break ตัวไหน break คำเดียว แปลว่าแตกพังหัก break up ทำให้แตกพังเป็นชิ้นๆ break down ก็แปลว่าพังเหมือนกันค่ะ แต่เป็นการพังที่เอาไว้ใช้กับเครื่องยนต์หรือว่ายานพาหนะ ฉะนั้นชัดเจนเลยได้ตัวเดียวเนาะ break down ได้อันเดียวเนาะคือข้อ 4 นะคะ แล้วก็บอกว่ากระโดดมาดู 73 เลยนะ 73 ใช่นั่นแหละฉันถึงถาม แล้ว 73 ช้อยมีข้อ 1 Could you give me a lift lift เราเคยเจอละ แปลว่าไปรับใช่ไหม เธอช่วยรับฉันหน่อยได้ไหม หรือว่าไปส่งอะไรเงี้ยนะคะ ข้อ 2 Could you give me a trip เอ๊ะ <laughs> แปลกๆ ให้ทริปเลยเหรอ ทริปท่องเที่ยวเนี่ยนะ ทริปเดินทาง ข้อ 3 Could you ride the bike คุณช่วยปั่นจักรยานได้ไหม ข้อ 4 Could you เอ๊ะ ทำไมตรงนี้เป็นคำว่า life ล่ะ Could you ride me a ride ไม่มีนะคะ trip ก็ไม่เกี่ยวนะคะ Could you ride the bike คุณช่วยปั่นจักรยานได้ไหม หนูเอาข้อไหน 1ถูกต้องค่ะ ครูขอกลับไปดูตรงข้อ 73 ก่อน เจก็เลยบอกว่า ใช่ นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่ฉันถามขอให้คุณช่วยไปส่งหน่อย แล้วเบนก็บอกว่า โอเค my bike is over there ไปกันเถอะ let's go แปลว่าไปกันสองคนเลยนะ เจก็ขอบคุณเนาะ แล้วก็ 74 ระหว่าง I will pay you back เดี๋ยวฉันจะจ่ายคืนนะ เอ้ย เอาออกเลยนะคะ ไม่ต้อง I really appreciate it ข้อ 2 ก็คือซาบซึ้งนะคะ ซึ้งใจนะ I must go now ฉันต้องไปตอนนี้แล้วแหละ ตัดออกนะคะ ตัดเยื่อใยเกินไป I will let you know เราจะบอกให้เธอรู้นะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ เหลือข้อเดียว 75 เราก็ตอบกลับด้วยคำว่า no problem แต่ตรง choice เขาให้ว่า not a problem ก็ความหมายเดียวกัน ใช้ได้เหมือนกัน